สี่ด้านมืดตัวละครดังที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าไม่พร้อมห้ามดู ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย หนึ่ง ฉากลับที่ทอมแอนเจอรี่ฆ่าตัวตุย ในทอมแอนเจอรี่มีตอนหนึ่งที่ชื่อ Blue Cat Blues หรือที่ชื่อไทยคือ เรื่องเศร้าของเจ้าเหมียว ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี หนึ่งเก้าห้าหก ซึ่งตอนดังกล่าวมีการถกเถียงดีเบตกันประเด็นเรื่องราวที่แท้จริงตอนจบของทอมแอนเจอรี่ นับตั้งแต่การเปิดเรื่องมาโดยเจ้าทอมนั่งอยู่บนทางรถไฟที่หน้าตาซึมเศร้า พร้อมพื้นหลังที่มัวหมองแค่นี้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วว่าเนื้อเรื่องจะไปในทิศทางไหน และเป็นอีกหนึ่งในไม่กี่ตอนที่เจ้าเจอรี่ได้มีโอกาสเปิดอกคุยกันกับเจ้าทอมแบบจริงๆจังๆ โดยเจ้าทอมได้เล่าเรื่องราวว่าเขาได้ไปตกหลุมรักแมวสีขาวตัวหนึ่ง ผู้ที่ทำให้เจ้าทอมลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งหน้าที่การงานของตัวเองที่จะต้องไล่เจ้าเจอรี่ แล้วเดินหน้าจีบแบบจริงๆจังๆ งัดทุกกลเม็ดมามัดใจแมวสาวตัวนี้ ทั้งเก็บเงินออมที่ออมอยู่เพื่อที่จะซื้อแหวนเพชรให้กับเธอ แต่ก็แพ้ให้กับแมวตัวอื่นไปที่เปย์มากกว่า รวยมากกว่า แม่เรียกได้ว่าใครเปย์หนักคนนั้นก็ชนะ ถึงแม
ถึงกูจะร้ายกูก็รักไม่น้อยกว่าเขา
่ หลังจากที่เจ้าทอมพยายามอยู่นานแสนนาน ก็สู้แมวที่ใช่สำหรับเธอไม่ได้ เอาแต่ดื่มนมหนักติดต่อกันหลายวัน ซึ่งนมนั้นก็แทนเป็นสุรา เจ้าทอมเนี่ยดื่มหนักเพื่อย้อมใจตัวเอง สุดท้ายเจ้าทอมเองก็มานั่งอยู่กลางรางรถไฟ
และตอนสุดท้ายกูคงต้องตายในตอนจบ
หลังจากที่เจ้าเจอรี่ได้ฟังเรื่องราวของเจ้าทอมแล้ว มันก็ไม่ได้สนใจอะไร ประมาณว่าตนเองเนี่ยโชคดีกว่าเจ้าทอม ที่คนรักไม่ได้ทิ้งตนเองไป แต่สรุปสุดท้ายความพีคมันอยู่ที่ แฟนของเจ้าเจอรี่เนี่ยกลับดันไปนั่งรถกับหนูตัวอื่น พร้อมกับเขียนป้ายโชว์ว่าเพิ่งแต่งงาน ใจสลายไปเลยทีเดียว ทำให้เจ้าเจอรี่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเจ้าทอม นั่นก็คืออกหักชีวิตพังสลาย ก่อนจะเดินมานั่งทำหน้าสิ้นหวังเคียงข้างกับเจ้าทอม และสุดท้ายก็จบลงด้วยภาพมืดๆ พร้อมกับเสียงรถไฟ โดยทั้งหมดนี้ก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ทั้งสองคนเลือกที่จะจบชีวิตของตัวเองโดยการนั่งที่รางรถไฟ หรือถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆนั่นก็คือ เขาเลือกที่จะปิดชีวิตตัวเองที่รางรถไฟนั่นเอง สอง จุดจบของโดเรมอน โดยจุดจบของโดเรมอนมีทั้งหมด สาม ทฤษฎีหลักๆด้วยกัน ทฤษฎีแรกคือโดเรมอนจะกลับโลกอนาคต โดยตอนนี้กล่าวถึงโลกอนาคตมีการจัดทัวร์เที่ยวย้อนเวลา และบริษัททัวร์ก็รับนักท่องเที่ยวย้อนเวลามากขึ้น จนมารบกวนมนุษย์ในอดีต และบ้านโนบิตะก็ตกเป็นเหยื่อ เมื่อมีนักท่องเวลามาจากโลกอนาคตมาโผล่อยู่มิติที่สี่ มาขโมยของกินของใช้จากบ้านโนบิตะเพื่อเก็บไปเป็นของที่ระลึกในโลกอนาคต และในที่สุดก็มีผู้ร้ายที่ชื่อแจ็คนักฆ่าที่เป็นอาชญากรข้ามเวลาบุกมาที่บ้านของโนบิตะ เคราะห์ดีที่ตำรวจกาลเวลาได้โผล่มาช่วยทัน แต่เหตุการณ์นั้นกลับชลมุนทำให้โลกอนาคตตัดสินใจ ห้ามเดินทางข้ามเวลามาอีก ซึ่งนั่นเป็นเหตุที่ทำให้ใครก็ตามแต่ที่มาจากโลกอนาคตต้องโดนถูกส่งกลับด้วย จึงทำให้โดเรมอนต้องกลับไปโลกอนาคตอย่างถาวร ในเวอร์ชันนี้เรียกได้ว่าโหดสุดๆ จากกันด้วยน้ำตาระหว่างโนบิตะกับโดเรมอน ทฤษฎีที่สอง โดเรมอนจะไม่อยู่แล้วนะ โดยตอนนี้ไม่ได้ระบุสาเหตุอย่างแน่ชัดว่าทำไมโดเรมอนถึงต้องกลับโลกอนาคต รู้แต่ว่าต้องกลับแล้ว โดเรมอนไม่กล้าที่จะบอกโนบิตะ พอโนบิตะมาขอเครื่องที่ช่วยขี่จักรยาน โดเรมอนก็เลยเหวี่ยงสุดๆใส่โนบิตะ ในที่สุดพอคิดอะไรไม่ได้ โดเรมอนก็แกล้งทำเป็นเครื่องพัง เพื่อที่จะให้เซวาชิพาโดเรมอนกลับไปโลกอนาคต พอโนบิตะพูดออกมาว่าไม่อยากให้โดเรมอนกลับไป แต่ก็อยากให้โดเรมอนกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม โดเรมอนเนี่ยซึ้งมากๆ และต้องสารภาพว่าจริงๆแล้วเขาโกหก เครื่องเขาไม่ได้พังอย่างที่บอก แต่โดเรมอนต้องกลับโลกอนาคตจริงๆ แล้วก็ทะเลาะกัน ต่อด้วยการเปิดใจคุยกันจริงๆ โนบิตะในเวอร์ชันนี้มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจด้วยตัวเอง และทั้งสองก็จากกันด้วยดี ทฤษฎีที่สาม ลาก่อนโดเรมอน ตอนจบแบบที่สามนี้เป็นตอนจบที่แฟนๆจำนวนมากเคยอ่านเคยดูมาแล้วแหละ เพราะเป็นพอร์ตที่ใช้ในหนัง Stand by Me Doraemon ปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง ในตอนนี้ก็ไม่ได้บอกถึงสาเหตุว่าทำไมโดเรมอนต้องกลับโลกอนาคต ซึ่งตอนนี้มันเป็นตอนที่น่าเศร้ามากๆ โดเรมอนต้องเฝ้าดูโนบิตะหลับ พอโนบิตะตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอโดเรมอนอีกแล้ว และนั่งขดเข่าเหงาๆอยู่ในห้องเพียงลำพัง ซึ่งแน่นอนว่าในทุกๆวันทุกๆเช้า โนบิตะก็นั่งเฝ้ารอให้โดเรมอนกลับมา
โดราเอมอน นายจะต้องไม่เป็นไรนะโนบิตะ
สาม ฟีเนสกับเฟิร์บจริงๆอาจจะตายไปแล้ว มีทฤษฎีสมคบคิดในการ์ตูนเรื่องฟีเนสกับเฟิร์บที่น่าสนใจ นั่นก็คือ จริงๆแล้วฟีเนสกับเฟิร์บเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ตั้งแต่แคนเดสยังเด็ก นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพี่สาวของทั้งสอง หรือแคนเดสถึงฟ้องพ่อกับแม่ไม่สำเร็จสักที เนื่องจากเขาได้เห็นภาพหลอนของน้องชายของตัวเองนั่นเอง สี่ การตายของผีน้อยน่ารักหรือผีแคสเปอร์ ทฤษฎีแรกนั้นมาจากหนังผีน้อยแคสเปอร์ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ซึ่งในหนังนั้นนางเอกของเรื่องได้มาเฝ้าผีน้อย มารำลึกความหลังในห้องนอนของเขาในวัยเด็ก และแคสเปอร์ก็เริ่มเล่าเรื่องของตัวเองว่าตัวเองนั้นป่วยหนักด้วยอาการปวดบวมจนเสียชีวิต โดยเจ้าผีน้อยได้พูดว่า ตอนนั้นทั้งดึกทั้งมืดและหนาวมากๆ ผมก็ป่วยด้วย ผมจำได้ว่าผมไปที่ไหนไม่ได้ ผมอยู่ที่นี่กับพ่อของผม แต่นอกจากการตายด้วยโรคปอดบวมของเจ้าผีน้อยแคสเปอร์ในการ์ตูน ที่ทำให้หลายๆคนน้ำตาร่วงมาแล้ว ในหนังสือการ์ตูนในยุค เจ็ดสิบ นั้นก็ได้เล่าว่า จริงๆแล้วผีน้อยนั้นเป็นผีมาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากพ่อแม่ของเขาก็เป็นผีเหมือนกัน เหมือนพ่อแม่แต่งงานแล้วได้ลูกเป็นผีน้อยแคสเปอร์นี่แหละ โดยในฉบับการ์ตูนยังได้เล่าเรื่องราวของผีน้อยแคสเปอร์ในโรงเรียน รวมไปถึงชีวิตในวัยเด็กของผีน้อยแคสเปอร์ แต่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจของผีน้อยแคสเปอร์นั่นก็คือ ในฉบับแอนิเมชันในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ได้เผยภาพของเจ้าผีน้อยแคสเปอร์กำลังนั่งอยู่บนหลุมศพของตัวเอง ซึ่งนั่นอาจจะเป็นไปได้ว่า จริงๆแล้วเขาเคยเป็นมนุษย์มาก่อน นอกจากนี้ในตอนเดียวกัน การ์ตูนเรื่องนี้แคสเปอร์เองยังมีเพื่อนเป็นสุนัขจิ้งจอกที่โดนถูกฆ่า ซึ่งหลายๆคนก็มองไปในทิศทางเดียวกันว่า จริงๆแล้วเจ้าผีน้อยแคสเปอร์เนี่ยเคยเป็นมนุษย์มาก่อน แล้วเสียชีวิตจากอาการปอดบวมนั่นเอง แหม่น่าสงสารน้องจริงๆ เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับเรื่องราวที่แอดนำมาฝากในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆของเพื่อนๆและเพื่อนๆได้รับรู้ได้ล่ะ ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราเห็นว่ามันสวยงาม จริงๆแล้วมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิด ทุกสิ่งทุกอย่างมีสองด้าน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ